Z เจ็ด ดีไซน์สปอร์ตสุดเท่ มาพร้อมขุมกำลังเต็ม max ความเร็วเต็ม speed มอเตอร์ Brushless DC ห้า แรงม้า จะเดิน วิ่ง หรือ speed เต็มกำลังก็เอาอยู่ ทำความเร็วสูงสุดได้ถึง ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพิ่มความท้าทายด้วยความชันถึง สิบแปด ระดับ ให้คุณเผาผลาญได้มากขึ้น ปลอดภัย แม้วิ่งด้วยความเร็วสูงสุด ด้วยสายพานกว้าง ห้าสิบ เซนติเมตร และยาวพิเศษถึง หนึ่งร้อยสามสิบห้า เซนติเมตร แบบดุรกิจแข็งแรง ยึดเกาะได้ดี พร้อมระบบเติมน้ำยาหล่อลื่นอัตโนมัติ รับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัม พร้อมระบบรับแรงกระแทกแบบ Advanced Shock Control Cushioning Support ข้อเท้า ข้อเข่าได้ดียิ่งขึ้น หน้าจอแสดงครบทั้งเวลา ระยะทาง แคลอรี่ อัตราการเต้นหัวใจที่วัดง่ายๆ ด้วย Finger Pulse พร้อมฟังก์ชัน Pause หยุดพักแล้วกลับมาวิ่งต่อได้ทันที เสมือนมีเทรนเนอร์ส่วนตัว ด้วย สิบสอง โปรแกรมการออกกำลังกายอัตโนมัติ เปิดเพลงโปรดผ่านลำโพงบลูทูธได้ง่ายๆ ให้คุณเพลิดเพลินขณะออกกำลังกาย เชื่อมต่อแอป ZWIFT KINOMAP SPAX ได้ เพิ่มประสบการณ์วิ่งเสมือนจริง และเก็บข้อมูลการวิ่งได้ทุกวัน พับเก็บง่าย ด้วยระบบโช้คไฮดรอลิกช่วยให้คุณประหยัดพื้นที่มากยิ่งขึ้นลู่วิ่งไฟฟ้า Z เจ็ด สายพานยาวพิเศษ วิ่งได้เท่ทุกสเต็ป สนามซ้อมของตัวจริงของสายสปอร์ต ทดลองได้แล้ววันนี้ที่ Sport Synology
Sport Synology. Unleash your sporting spirit.